ครับตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ครับกำลังทดสอบครับ ออเดอร์6ครับปาก10นิ้วครับลำโพงรถยนต์กับเสียงกลางครับกลางแหลม ใส่ Power Amp ตัวเก่าครับทดสอบครับตอน ครับสวัสดีกันอีกเช่นเคยครับพอดีมาพอกันอีก EP 2ครับ พอดีอะไรเขาเพิ่งมาฮอด ตอนนี้เราทำการเจาะตอนนี้เจาะไปแล้ว2ตู้ครับกลางแหลมกับตู้ซับเบส แผ่นเหล็กใส่ ตัวนี้ก็ บนล่างครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเหลืออีก2ตู้ครับ หลังจากเมื่อวานนึกว่าของจะบอกไงครับ เป็นแผ่นเหล็ก ว่าลูกค้าเพิ่นอยาก ตั้งแบบร้อยแบบสามารถหมุนได้ครับ โอเคเป็นกระแพ็คมาอย่างดี แผ่นเหล็กครับขนาด นิ้ว เรื่องนี้ก็พอดีย้ำ ตอนนี้ว่าไปลำนับผมเลยใส่ PVC หรือเขาใส่เป็นเหล็กก็ได้ครับ แล้วแต่ลูกค้าสั่ง ให้ทำการพ่นสีเป็นสีดำ ตอนนี้เขาก็ ใส่สว่านจอดน้ำรองแล้วครับต่อไปให้ใส่ จิ๊กซอว์ครับเราเติมหน่อยเขา ทำการเจาะเพื่อที่ ยึดตัวนี้ครับเดี๋ยวให้มาเบิ่งน้ำกันครับ วิธีการติดตั้ง จากตู้ที่เขาทำไป คลิปที่แล้วครับ ถ้าอะไรว่าจะบ่มาง่ายครับลูกค้าก็ อย่ามาท่านปีใหม่ครับเลยว่า ติดตั้งที่หลังพอดีของมาครับโอเคครับเดี๋ยวเขามาติดตั้งกันเลย แล้วมาเบิ่งหน้าตาครับจะออกมาสวยขนาดใดครับผมเดี๋ยวเบิ่งวิธีการเจาะครับ ครับก่อนอื่นเขาทำการวัดครับ วัดหาจุดศูนย์กลางมันครับ แล้วก็ผมมีใส่เพจ เป็นเพจตัวนี้ครับ เป็นตัววัดขนาดว่าเขาใส่หูขนาดใดครับ หลังจากได้ขนาดหูครับ โอเคที่เหมาะสมเขาก็ ทำการ วัดจากจุดศูนย์กลางครับแล้วก็ หาน้ำมากไปครับ แล้วเราทำการเจาะ ตอนนี้เขาก็ได้หู้แล้วครับ โดยการใช้สว่านครับเจาะน้ำรอง ลงไปก่อน ใส่เราเตือนหน่อยครับ ตัวกำหนดครับ ปกติเขาก็ต้องเจาะก่อนเฮ็ดสีครับ แต่ตัวนี้ เราได้พ่นสีลงไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวยังไม่เก็บงานอีกรอบนึงก็ได้บ่เป็นหยัง เดี๋ยวครับสีก็โอเคตามที่เจาะเมื่อกี้ครับบ่มีหลอกบ่มีลายครับ ครับหลังจากเขาเดินเราเตอร์เรียบร้อยครับ หูขนาดที่เหมาะสมครับ ให้ทำการยึดน็อต กับสกรูขัน แต่ก่อนยึดสกรูเดี๋ยวเป่าฝุ่นออกยังไงครับ ฝุ่นไหล ครับลมเข้าช่อง ตอนนี้ก็ เจาะหูเรียบร้อยครับ อยู่ขนาด1 นิ้ว สามารถหมุนได้ครับ ยังใส่ดอกลำโพงครับ ครับผม ใส่สวยดูดีครับ แบบมีสไตล์ มันจะเน้นฟังในบ้านครับ ใน home theater ครับมาเบิ่งตัวลำโพงหลังจากเราเฮ็ดเรียบร้อยครับเจาะใส่ ไอ้ที่ยึดลำโพงครับข้างบน ขนาด1 นิ้วครับเรียบร้อยครับ2ตู้ ให้มาทำการเข้าดอกลำโพงไปทดสอบเบิ่งครับ สูตรออเดอร์6ครับออเดอร์6ปาก10 นิ้วเดี๋ยวไปเบิ่งลำโพงกัน ครับเดี๋ยวครับ ตัวนี้เป็น Speakon ครับ Speakon จำนวน4ตัวอันละ2ครับตัวนี้ใส่อันละ2เพื่อต่อพ่วงเข้าครับ ลำโพงเสียงกลางเสียงแหลมครับหรือพ่วงระหว่างตู้ต่อตู้ เดี๋ยววันนี้มีวิธีเดี๋ยวผมจะพาทดสอบเบิ่งอีกทีนึงจะเป็น2สูตรสูตรต่อแบบ กลางแหลมแบบ2ทางครับ กับแบบต่อผ่านคอร์ดครับตัวใดมันจะเสียงดีกว่ากันแต่เมื่อนี้มาเบิ่งลำโพงครับ สั่งลำโพงเป็นลำโพงวอยคู ปาก10 นิ้วครับ เป็น โพลีครับกันน้ำกันอันนี้ได้ ขนาดดอก เดี๋ยวมาเบิ่งไกลๆกันครับ ถ่ายทำคนเดียวครับ ไม่มีใครจับช่วยตอนนี้ เป็นขอบฟองน้ำครับ ขอบฟองน้ำ กันกระแทกดีครับ เมืองข้างหลังครับ 4 บวก 4ครับตัวนี้จะเป็นวอยคู่ครับ วอยคู่ ปาก10 นิ้ว ซับวูเฟอร์สบายครับ ปกติมันจะใส่ครับพวกรถยนต์ครับแต่เขามาดัดแปลงฟังในบ้าน แบบเบสนุ่มๆครับ เดี๋ยวตอนนี้ให้ทำการต่อ Speakon ต่อยังเข้าไปครับ เพื่อทดสอบเบิ้งครับ ว่าคุณภาพเสียงมันออกมา ได้ดีส่ำไหนครับ เดี๋ยวไปทำการต่อสายครับ เดี๋ยวเบิ่งการเชื่อม Speakon ครับ ใส่ Speakon ทั้งหมด2ตัว ครับตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ครับกำลังทดสอบครับ ออเดอร์6ครับปาก10นิ้วครับลำโพงรถยนต์กับเสียงกลางครับกลางแหลม ใส่ Power Amp ตัวเก่าครับทดสอบครับตอนนี้จะมีเสือตัวเก่าๆของเรา ที่ทดสอบมาตลอดครับ สีเป็นสีระเบิดครับดำระเบิดครับ ตามสไตล์ครับขาตั้งครับ ตู้หน้ากันระเบิดครับเป็นตู้เสียงกลางแหลม ใส่สเปคคอนครับ ตอนนี้เขาแยกครับเป็นระบบโมโน่ครับครับเบสครับซับ เดี๋ยว คลิปหน้าเขาอีกทดลองเบิ่งระวังครับเบส กับเล่นระบบสเตอริโอครับต่อพ่วงใช้กันว่าจะแตกต่างกันดังมาไหน มิกเซอร์ตัวเก่าครับใส่ครับ กับ power amp ตัวเก่าๆ ใส่คอยควบคุมครับตอน เร่งบอกการเร่งแห้งครับ เต็มที่ ครับเป็นดอกลำโพง10 นิ้วครับของรถยนต์ครับ ขอบฟองน้ำ สีดำสีระเบิดครับ เสียงโอเคครับใส่ได้ครับเบสลึกครับ เหมาะสำหรับฟังในห้องในบ้านเฮา ครับหรืองานคาราโอเกะเล็กๆน้อยๆครับ ตอนนี้ก็ประกอบเซตสมบูรณ์เรียบร้อยครับผู้ใดสนใจครับติดต่อได้ตัวนี้ก็นำส่งลูกค้าครับ อยู่เขตสกลนครครับอำเภอพังโคน ครับจังไดก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ครับ เพื่อพลาดการรับชมคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม